ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชรดำเนินงานตามนโยบายประธานศาลฎีกาที่พึ่งเที่ยงธรรมเท่าเทียมทันโลกโดยได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆดังนี้นโยบายที่พึ่งศาลพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในโอกาสแรกที่ได้รับความเดือดร้อนหรือมีข้อพิพาทโดยการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องผ่านโครงการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องโดยมีช่องทางประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่หลากหลายเช่นเชิญชวนผู้มารับคำปรึกษาที่ศาลให้ทราบถึงข้อดีของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเพื่อเป็นทางเลือกในการยุติข้อพิพาทด้วยการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องการเชิญชวนไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องผ่านเว็บไซต์ศาลประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในวันที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อประชาสัมพันธ์และส่งต่อความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่มาขอรับคำปรึกษาให้มายื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลการขอความอนุเคราะห์หน่วยงานราชการในจังหวัดกำแพงเพชรเผยแพร่แผ่นพับประชาสัมพันธ์การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องให้แก่ประชาชนนอกจากนี้ศาลส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงและใช้การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องผ่านโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชนให้ประชาชนนำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องโดยมีเจ้าหน้าที่ศาลให้คำแนะนำบริการเขียนคำร้องและดำเนินการในรูปแบบ One Stop Service เพื่อให้การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเป็นทางเลือกแรกในการยุติข้อพิพาทได้อย่างรวดเร็วสะดวกไม่มีค่าใช้จ่ายศาลพัฒนาช่องทางการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแก่ประชาชนทั่วไปโดยจะทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ศาลจัดให้มีข้อความเสียง Text to Voice สำหรับผู้พิการหรือมีความบกพร่องทางสายตามุ่งเน้นให้บุคลากรปฏิบัติงานตามมาตรฐานขั้นตอนกรอบระยะเวลาปฏิบัติงานธุรการศาลชั้นต้นมีป้ายกำหนดระยะเวลาการปฏิบัติงานที่หน้าจุดบริการทุกกลุ่มงานใช้นวัตกรรมระบบแจ้งข้อมูลคำฟ้องผ่านระบบ Google Drive เพื่อจัดทำสำนวนไกล่เกลี่ยโดยไม่ใช้สำนวนคดีหลักซึ่งเป็นการลดขั้นตอนของการทำงานและลดการเคลื่อนไหวของสำนวนมีช่องทางการใช้ข้อมูลร่วมกับกรมการปกครองในการขอคัดทะเบียนราษฎรที่เกี่ยวข้องกับคดีในศาลเพื่ออำนวยความสะดวกในการยื่นคำร้องแก่ประชาชนศาลตระหนักและให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยในการจัดทำแผนรักษาความปลอดภัยและมีการซักซ้อมแผนรักษาความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอด้านนโยบายเที่ยงธรรมศาลดำเนินงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยมีการแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้แก่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายโดยช่องทางประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ศาล YouTube และวิทยุกระจายเสียงบรรยายให้ความรู้ทางกฎหมายในโรงเรียนและชุมชนห่างไกลให้ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองสวัสดิภาพและความรุนแรงในครอบครัวในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาและเพิ่มศักยภาพด้วยวิธีการต่างๆเช่นการอบรมผ่านระบบออนไลน์การถ่ายทอดความรู้ให้แก่บุคลากรในหน่วยงานผ่านโครงการวิทยากรตัวคูณจัดทำคู่มือปฏิบัติงานของศาลเพื่อให้บุคลากรมีคู่มือการปฏิบัติงานให้เป็นมาตรฐานเดียวกันส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตดำรงตน ตามประมวลจริยธรรมผ่านโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำชีวีมีสุขยกย่องเชิดชูและมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการที่มีความประพฤติดีเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ส่งเสริมให้ผู้เสียหายและจำเลยร่วมกันหาวิธีเยียวยาความเสียหายด้วยการไกล่เกลี่ยค่าเสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็วจัดตั้งศูนย์คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัวทำให้ผู้เสียหายได้รับรู้ถึงสิทธิหน้าที่และขั้นตอนการดำเนินคดีและได้รับการช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายโดยได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้พิพากษาสมทบและเบิกจ่ายให้แก่ผู้เสียหายเป็นค่าพาหนะแก่ผู้เสียหายที่มารับคำปรึกษาศาลมีมาตรการและแนวทางปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสร้างทัศนคติเชิงบวกที่หลากหลายและดำเนินการอย่างครบวงจรเน้นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนครอบครัวและผู้เสียหายอย่างเป็นรูปธรรมผ่านกิจกรรมและโครงการดังนี้โครงการรู้ก่อนผิดคิดก่อนพลาด2เป็นการให้ความรู้เรื่องการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการแกล้งกันบูลลี่ในสถานศึกษาผ่านกิจกรรมฐานความรู้ Walk Rally โครงการกิจกรรมกลุ่มครอบครัว Family Group Counseling เป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและครอบครัวรู้บทบาทและหน้าที่ของตนเองมีความเข้าใจและตระหนักถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวพร้อมร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยการนำกระบวนการกลุ่มครอบครัวบำบัดมาประยุกต์ใช้โครงการบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนสำหรับสถานศึกษา JFC Care เป็นบริการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตเด็กเยาวชนในวัยเรียนแก่บุคลากรของสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนโดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ Line OA มาสนับสนุนการปฏิบัติงานสามารถให้คำปรึกษาได้รวดเร็วทันต่อความเร่งด่วนของปัญหามุ่งผลสัมฤทธิ์และผลประโยชน์ส่วนรวมอย่างยั่งยืนโครงการ Case Conference เป็นการประชุมกลุ่มผู้พิพากษาผู้พิพากษาสมทบนักจิตวิทยาผู้ให้คำปรึกษาและผู้กำกับดูแลเพื่อหาแนวทางแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและสงเคราะห์เป็นการเฉพาะรายก่อนสอบคำให้การจำเลยผ่านระบบการประชุมทางจอภาพ Google Meet โดยนำข้อมูลจากการประชุมดังกล่าวมาประกอบการพิจารณาของศาลเพื่อกำหนดเป็นมาตรการในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนให้เหมาะสมกับสภาพความผิดและตัวผู้กระทำผิดให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาส่งผลให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและเป็นธรรมโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาด้านจิตใจหรือศีลธรรมตามหลักแนวคิดทางพุทธศาสนาโครงการศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับเด็กและเยาวชนเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเด็กและเยาวชนเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวกสร้างโอกาสทางอาชีพให้หลากหลายกิจกรรมสร้างฝันสร้างงานสร้างอาชีพที่เป็นจริงเพื่อให้เยาวชนที่เข้าสู่ระบบศาลได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพช่างตัดผมและส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของครอบครัวและชุมชนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนจึงมีการมอบอุปกรณ์ประกอบอาชีพตัดผมครบชุดให้แก่เยาวชนเพื่อนำไปใช้ต่อยอดความรู้และประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวเพื่อให้เยาวชนกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติสุขโครงการสร้างองค์ความรู้ควบคู่จิตวิทยา เสริมแรงสร้างสติปัญญาพัฒนาเด็กและเยาวชน จัดอบรมให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเด็กเยาวชน ควบคู่กับการให้ความรู้ด้านจิตวิทยาเด็กแก่ครูระดับประถมศึกษาในจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อป้องกันและลดการกระทำความผิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนในวัยเรียน โดยมุ่งเน้นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนอย่างครบวงจร ต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ด้านนโยบายเท่าเทียมศาลอำนวยความยุติธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม โดยนำไปสู่การปฏิบัติได้แก่ การจัดให้มีช่องทางรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ผ่านตู้รับฟังความคิดเห็นและ QR Code ที่มีระบบแจ้งเตือนการตอบผ่านทาง Line Notify นำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ในการตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดหาล่ามสำหรับคู่ความในคดีอาญาผ่านระบบจัดการงานล่ามศาลยุติธรรม CISMS และสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับล่ามในคดีแพ่งแก่คู่ความศาลมีระบบจัดหาทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อให้จำเลยรวมทั้งคู่ความมีสิทธิดำเนินคดีได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม โดยจะทำทะเบียนแยกเป็นบัญชีตามประสบการณ์ จัดให้มีห้องพักทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายในการนั่งเวรและให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ประชาชน จัดให้มีบัญชีรายชื่อผู้กำกับดูแลที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ และส่งเสริมการใช้มาตรการผู้กำกับดูแลแทนการเรียกหลักประกันในการปล่อยชั่วคราว มีการประชุมผู้กำกับดูแลเพื่อทำความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้กำกับดูแลที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และถ่ายทอดประสบการณ์ให้ผู้กำกับดูแลอื่นๆตามโครงการ พัฒนาศักยภาพและมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว นอกจากนี้ศาลยังจะทำแผนประเมินความเสี่ยงประกอบการพิจารณาปล่อยชั่วคราวผ่านโปรแกรม COS ในทุกคดีศาลดำเนินการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเกี่ยวกับการเพิกถอนหมายจับทางหนังสือและทางระบบฐานข้อมูลหมายจับ AVIS ด้านนโยบายทันโลก มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดี บริหารจัดการคดี และบริหารจัดการงานธุรการ ตามแนวทางที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนด ได้แก่ การใช้งานระบบสารสนเทศสำนวนคดีศาล มีการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet Zoom Cisco WebEx เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บและตรวจสอบข้อมูล ป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล รวมทั้งปฏิบัติตามแนวทางในการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เช่น การไม่ส่ง QR Code ไปกับหนังสือราชการเป็นต้น หากวัสดุครุภัณฑ์ในศาลชำรุดเสียหาย ประชาชนหรือบุคลากรในศาลสามารถแจ้งการบำรุงซ่อมแซมในโครงการ แจ้งซ่อมฉับไวแก้ไขฉับพลัน โดยการสแกน QR Code ตามจุดต่างๆ เพื่อให้ช่างดำเนินการซ่อมแซมได้ทันทีนำระบบบริหารจัดการเอกสารราชการ GDMS มาใช้ในการจัดการหนังสือราชการ เพื่อลดการใช้กระดาษ นอกจากนี้ยังกำหนดช่วงเวลาปิดแอร์ในเวลากลางวัน และก่อนหมดเวลาทำการช่วงบ่าย เพื่อลดการใช้พลังงานศาลมีระบบการแจ้งเตือนผ่าน Google Calendar ในหลายกิจกรรมเพื่อให้บุคลากรในศาลสามารถวางแผนบริหารจัดการงานได้ง่ายยิ่งขึ้น ได้แก่การแจ้งเตือนคดีของผู้พิพากษาสมทบ การแจ้งเตือนกำหนดซ่อมหรือการบำรุงรักษาวัสดุครุภัณฑ์ในศาล การแจ้งเตือนปฏิทินเรียลไทม์เพื่อแจ้งเตือนข้อมูลนัดคดีและกิจกรรมภายในศาล จัดทำระบบปฏิทินนัดลงบนหน้าเว็บไซต์ ให้ประชาชน สามารถเข้าถึงข้อมูลคดีที่มีการพิจารณาในแต่ละวันได้เป็นต้น จัดการซักซ้อมความเข้าใจในการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่บุคลากรภายในและภายนอก มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานคดีที่พิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความสะดวกแก่คู่ความดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงบัญชีนัดความกลาง และบัญชีนัดความต่อเนื่องให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการคดีให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดศาลส่งเสริมการทำงานอย่างมีความสุข โดยมีการประชุมหารือร่วมแสดงความคิดเห็นในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดให้บุคลากรทำงานตรงตามภารกิจกรอบอัตรากำลังที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนด มีกิจกรรมอวยพรวันเกิดและทานข้าวร่วมกัน จัดโครงการออกกำลังกายสบายชีวิตด้วยวิธีเต้นแอโรบิก และโครงการกีฬาสีเพื่อสุขภาพ และเชื่อมความสัมพันธ์ของบุคลากรในหน่วยงาน เป็นการเสริมสร้างความสามัคคี รวมทั้งมีการลดขั้นตอนการทำงานเพื่อลดความเครียดจากการทำงาน มีพื้นที่สันทนาการพักผ่อนหย่อนใจของบุคลากร เช่น โต๊ะปิงปอง สนามเปตอง ห้องสันทนาการ เก้าอี้นวด และอุปกรณ์สำหรับร้องเพลง เพื่อส่งเสริมการทำงานอย่างมีความสุขศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการที่มีมาตรฐาน ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามนโยบายประธานศาลฎีกา ที่พึ่ง เที่ยงธรรม เท่าเทียม ทันโลก